E A Sports. It's in the game.
I'm on a mission. From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker. Gotta work to find the frequency. It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration. Gonna find you in the frequency. It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration.
His love is vibration. Round and round the world, up in the clouds. Follow my inner vision. Yeah, yeah. From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker. Oh, yeah. Gotta work to find the frequency. It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration. Gonna find you in the frequency. It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration.
จริงๆที่ได้มาพบกับแฟนๆ เกมเริ่มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายเคลียร์เปิดเกม
แดเนียลเจมส์ คาสปาสเกส
จังหวะนี้เป็นโอกาสของเรอัลมาดริดโอ้ยิงพลาดเป้า
เดแคลนไรซ์ รอสซา
เรอัลมาดริดแย่งบอลกลับคืนมาได้
มิลิเตา โรดิโก้ เอ็มบัปเป้
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
แดเนียล เจมส์ ฮาเวิร์ต ทรอสซา เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เอ็มบัปเป้พยายามเลี้ยงจี้เพื่อฝ่ากองหลังไปครับ เสียการครอบครองบอล
กาเบรียล ฮาเวิร์ต โอ้ ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
ลูกนี้ได้เปิด เกือบขึ้นนำแล้ว
คาสบาสเกส
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี พาบอลบุกโอ้โหยิงลูกนี้เหลือมาดริดได้ประตูครับ โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์ เขากำลังมองหากองเชียร์ ได้โอกาสแล้วหยุดได้ดี ลูกเตะมุมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังเผชิญกับสถานการณ์คับขันในเกมนี้แต่ลูกเตะมุมนี้อาจจะทำให้ตีเสมอขึ้นมาได้ครับ ทำท่าจะเปิดบอล
มาร์ติเนลลี่
เป็นลูกยิงที่คมกริบผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ลูกนี้เซฟได้ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายตามหลังในครึ่งแรก
แดเนียล เจมส์
จะเริ่มจากแดนหลังเพราะเขาส่งบอลผู้รักษาประตู
เดแคลนไรซ์ มาร์ติเนลลี่
ในระยะ นั้นเขาสามารถยิงประตูได้ ไม่เชิง
วินิซิอุส
Van a añadir tres minutos de juego a esta parte.
เดแคลนไรซ์ รอสซา
จบครึ่งแรกหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่ซานติโกเบอร์นาเบล
เมนดี้
ได้โอกาส ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในตำแหน่งที่อันตราย อาลาบ้า
แดเนียลเจมส์
กาเบรียลเจซุส
วินิซิอุส วาเวเด วินิซิอุส
ยิงได้เฉียบขาดโอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยมกาเบรียลเจซุส ลูกนี้ได้ยิง นี่คือประตูตีเสมอ ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เป็นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
วาเวเด
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง หยุดดีมาก มันอันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน กาเบรียลเจซุส โอ้โหยิงลูกนี้ ลูกนี้บล็อกได้ดี เป็นลูกทุ่ม
ฮาเวิร์ต
นี่เป็น เขาได้ฟรีคิกมันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
กาเบรียลเจซุส
ทีมสกอร์นำแล้ว เป็นสองประตูที่ทำได้ดีมากๆไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายนำอยู่ครับ ฟรีคิกของเรอัลมาดริด บล็อกได้สุดยอด บอลฉลับกองหลังออกแล้วครับเป็นลูกเตะมุม เขากำลังมองหากองเชียร์ สกัดได้แบบแม่นยำ
รอสซา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
ไม่มีใครครองบอล
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดีนั่นเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
เมนดี้
กาเบรียลเจซุส เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู จากเวลาที่เหลือก็ยังพอมี กรรมการให้ฟรีคิกเกมยังไม่จบ
ดานิเอลเจมส์
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายว่าต่ออีกสามนาทีมีโอกาสเปิดบอล
เอ็มบัปเป้ วาเวเด้ เมนดี้
ไม่เชิง แล้วก็จบเกม